ผลวิจัยชี้เมืองพระนครกัมพูชาคือหนึ่งในเมืองที่มีผู้อาศัยมากสุดในโลกยุคศตวรรษที่ 13 เมืองพระนคร อังกอร์ ในกัมพูชาได้รับความสนใจจากนักท่องเที่ยวและนักประวัติศาสตร์ทั่วโลก สืบเนื่องจากมีนครวัด อังกอร์วัด โบราณสถานอันทรงคุณค่ายิ่งของมนุษย์ อย่างไรก็ตามการศึกษาเชิงประชากรศาสตร์ในเมืองพระนคร ซึ่งเป็นภูมิภาครอบด้านของนครวัด กลับยังไม่ค่อยมีข้อมูลกระจ่างชัดมากนัก ขณะที่งานวิจัยซึ่งเผยแพร่ในวารสาร Science Advances รายงานว่าจากการศึกษาด้วยเทคโนโลยีสมัยใหม่ ทำให้สันนิษฐานได้ว่ามีผู้อยู่อาศัยในเมืองพระนครช่วงศตวรรษที่ 13 ระหว่าง 700,000 ถึง 900,000 คน เมืองพระนครประชากรหนาแน่น งานวิจัยที่ใช้ชื่อว่า Diachronic Modeling of the Population Within the Medieval Greater Angkor Region Settlement Complex เผยแพร่เมื่อวันที่ 7 พฤษภาคม ปี 2021 เผยว่าเมืองพระนครเวลานั้นเป็นเมืองที่มีผู้อยู่อาศัยมากที่สุดอีกแห่งหนึ่งในโลกในยุคนั้นเลยทีเดียว เพราะเมืองพระนครที่มีผู้อยู่อาศัย 700,000 ถึง 900,000 คนยังมากกว่าสถิติประชากรเมืองบอสตัน ในสหรัฐอเมริกาซึ่งมีผู้อยู่อาศัยราว 693,000 คนเมื่อปี 2019 เสียอีก การวิจัยครั้งนี้รวบรวมข้อมูลที่มีในรอบ 30 ปีผนวกกับเทคโนโลยีด้านการวัดระยะทางและประมวลผลเป็นรูปจำลอง 3 มิติที่เรียกว่า LiDAR Light Detection and Ranging เพื่อนำข้อมูลมาร่วมประมวลผลวิเคราะห์พื้นที่เมืองพระนคร ซึ่งตั้งอยู่ในแถบตะวันตกเฉียงเหนือของกัมพูชา ด้วยเทคโนโลยีสแกนทำให้นักโบราณคดีสามารถเห็นรูปแบบเศษซากโครงสร้าง และลักษณะทางภูมิศาสตร์ของพื้นที่นอกย่านใจกลางเมืองพระนคร ไปจนถึงสิ่งปลูกสร้างซึ่งทำขึ้นจากไม้และวัสดุอื่น เนื้อหาในแถลงการณ์เผยแพร่ผลการวิจัย อลิสัน เค คาร์เตอร์ อลิสัน เค คาร์เตอร์ นักโบราณคดีจากมหาวิทยาลัยโอเรกอน University of Oregon ที่ร่วมนำทีมนักโบราณคดีเปิดเผยว่าเทคโนโลยีลิด้าช่วยให้ทีมวิจัยสามารถเห็นถึงลักษณะพื้นที่สูงต่ำ และสามารถสันนิษฐานได้ว่าจุดไหนเป็นสนาม เมื่อนำข้อมูลเหล่านี้มาผนวกรวมกับการหาอายุด้วยวิธีการหาอายุจากคาร์บอนกัมมันตรังสี Radiocarbon Dating ไปจนถึงการใช้อัลกอริทึมจากระบบการเรียนรู้ด้วยตัวเองในอุปกรณ์ประมวลผลขั้นสูง Machine Learning Algorithm นำมาสร้างแผนที่โดยคร่าวเพื่อสร้างเป็นแบบจำลองการพัฒนาของเมืองขึ้น และค้นหาการเติบโตทางประชากรศาสตร์ในแต่ละช่วงเวลา ผลการวิจัยสรุปว่าในพื้นที่พระนครเป็นที่อยู่อาศัยของผู้คนรวมแล้วประมาณ 700,000 ถึง 900,000 คนในช่วงศตวรรษที่ 13 และเชื่อว่ากระบวนการศึกษาที่ใช้วิเคราะห์ลักษณะนี้ สามารถนำไปประยุกต์ใช้ศึกษากับแหล่งโบราณคดีอื่นๆ ได้หลายแห่ง เมืองแห่งการเกษตรการค้า จากการศึกษาทางประวัติศาสตร์ที่ผ่านมา บริเวณรอบเมืองพระนครในช่วงยุคแรกของเมือง ผู้คนในบริเวณนั้นทำการเกษตรปลูกข้าวและพืชชนิดอื่นการขยายตัวเป็นไปอย่างรวดเร็วเวลาต่อมาอัตราประชากรเพิ่มขึ้นในพื้นที่ใจกลางเมือง บริเวณศูนย์กลางของเมืองเป็นที่อยู่อาศัยของเหล่าราชวงศ์ไปจนถึงช่างฝีมือผู้ประกอบอาชีพด้านศิลป์กรรมการแสดง นักบวชและครูซึ่งกลุ่มคนเหล่านี้มีบทบาทในการบริหารจัดการเมืองในภาพรวม นอกเหนือไปจากพื้นที่ใจกลางเมืองและชานเมือง นักวิชาการยังเชื่อว่ายังมีผู้คนอาศัยอยู่ตามรายทางในเส้นทางของถนนและลำคลอง คาดว่าคนเหล่านี้น่าจะประกอบการค้า ทั้งนี้การศึกษาทางโบราณคดีในรอบหลายปีที่ผ่านมา เริ่มใช้ประโยชน์จากเทคโนโลยีลิด้าหลายครั้งที่มันช่วยให้นักโบราณคดีเข้าใจสภาพความเป็นอยู่ของผู้คนในอดีตก่อนยุคสมัย ตัวอย่างหนึ่งคือการค้นพบซากโครงสร้างเมืองมายาจำนวนมากเมื่อปี 2018 ซึ่งปัจจุบันอยู่ในเขตประเทศกัวเตมาลา การค้นพบนี้ทำให้เกิดข้อสันนิษฐานว่า ประชากรมายาในช่วงระหว่างปี 250 ถึง 900 AD อาจมีมากถึง 15 ล้านคนมากกว่าตัวเลขที่เคยประเมินก่อนหน้านี้ 3 เท่า ที่กล่าวแล้วว่าการศึกษาด้านประชากรของเมืองพระนครเป็นข้อถกเถียงในหมู่นักวิชาการมาตั้งแต่ยุควิชาการสมัยใหม่ หากย้อนกลับไปในศตวรรษที่ 19 อองรี มูโอ องรี มูฮอต นักสำรวจและนักธรรมชาติวิทยาชาวฝรั่งเศส น่าจะเป็นผู้เอ่ยถึงจำนวนตัวเลขเกี่ยวกับเมืองพระนครเป็นคนแรกๆ โดยบันทึกของเขาอ้างว่าอาณาจักรขแมร์ครอบครองกองทัพที่มีทหาร 5-6 ล้านนาย สำหรับตัวเลขที่เชื่อกันว่ามาจากการคำนวณอย่างมีระบบเป็นครั้งแรกจริงๆ แล้วเป็นตัวเลขจากนักโบราณคดีนามว่าเบอร์นาร์ด ฟิลิป กรอสไลเออร์ ซึ่งเสนอตัวเลขประชากรในพื้นที่รอบเมืองพระนครว่ามีราวๆ 1.9 ล้านคนในช่วงครึ่งหลังของศตวรรษที่ 12 ขณะที่การคำนวณประชากรในยุคสมัยใหม่ครั้งล่าสุดก่อนหน้าผลการศึกษาชิ้นนี้ ตัวเลขประชากรถูกประเมินไว้ว่าอยู่ที่ 750,000 คน อี ลัสติก 2001 มิเรียนที สตาร์ก มิเรียมที สตาร์ก ผู้ร่วมวิจัยในการศึกษาครั้งล่าสุด และผู้อำนวยการศูนย์เอเชียตะวันออกเฉียงใต้ศึกษา จากมหาวิทยาลัยแห่งฮาวายแสดงความคิดเห็นว่าการศึกษาประชากรเมืองพระนครในกัมพูชาเป็นเรื่องสำคัญสำหรับช่วยเสริมวิสัยทัศน์ด้านวิถีชีวิตในเมืองในอนาคตซึ่งมีปัจจัยเรื่องการเปลี่ยนแปลงทางสภาพภูมิอากาศเข้ามาเกี่ยวข้องอย่างมาก เมื่อพิจารณาจากเมืองพระนคร อันเป็นเมืองในเขตร้อนที่ยืนยงอยู่หลายศตวรรษท่ามกลางการเปลี่ยนแปลงทางการเมืองและสภาพภูมิอากาศอันไม่แน่นอน การสืบค้นประวัติศาสตร์ของเมืองในอดีตย่อมมีส่วนช่วยผู้วางแผนโครงสร้างเมืองเข้าใจข้อจำกัดของเมืองได้